สวยทั้งภายนอกภายใน หน้าสวยแล้วสุขภาพดี ให้มัน perfect ไปเลยค่ะ ทำ FACE-LOCK ช่วงบนนะคะ ที่ธีรพรคลินิกค่ะทำมา แปด เดือนแล้วค่ะ ชอบมากๆ ประทับใจมาก เพราะว่าหน้าตาเปลี่ยนดูแบบสวยขึ้น ดูดวงตาสดใสขึ้นค่ะ มีคนทักด้วยว่าแบบตาดูเศร้าๆอะค่ะ ตามันตก แล้วโหงวเฮ้งไม่ดี แล้วก็เวลาถ่ายรูปเนี้ย เวลาไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าไปเที่ยวที่ต่างๆ เราถ่ายรูปเนี้ย เราก็จะดูรู้เลยว่า เออ ตาเราตกจริง หน้าดูมีอายุด้วยนะ ทำให้หน้าดูไม่สดใส แล้วก็โหงวเฮ้งไม่ดีด้วยค่ะ พลอยออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ก็จะมีพิลาทิสนะคะ วิ่งมาราธอนค่ะ ก็ไปวิ่งตามสวน แล้วก็ไปวิ่งตามงานต่างๆค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยคือไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะคะ ออกกำลังกายเบาๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้แบบช่วงที่แบบเราทำหน้ามาบวมนะคะ หรือช้ำหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้เราฟื้นตัวเร็วขึ้นด้วย คือออกกำลังกายเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องหุ่น firm หรือทำให้แบบใบหน้าเราดูสดใสขึ้นเพราะเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบมีเหงื่อแล้วก็ช่วยขับของเสียหน้าก็ดูสดใสจริง แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้ตาที่ตกตาที่เศร้าเนี่ยมันแบบชี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งด้วยหมอด้วยค่ะ สวยทั้งภายนอกภายในหน้าสวยแล้วสุขภาพดีให้มัน perfect ไปเลยค่ะ